สวัสดีครับเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ช่อง YouTube อุชิตับ Channel วันนี้อุชิตับมาที่ฟาร์มไก่ครับฟาร์มไก่ก็เป็นอาชีพหนึ่งที่มาแรงเลยทีเดียวพี่น้องแล้วก็เป็นอาชีพที่ยั่งยืนด้วยครับอาชีพนี้ใครมีไก่ครับใครมีไก่ไก่บ้านเนาะใครมีไก่บ้านราคาดีมากครับโลอ่าอย่างตัวเมียที่ผมมาซื้อนี่อยู่ประมาณร้อย ร้อยสี่สิบบาท ต่อกิโลเนาะถ้าไก่ตัวผู้ก็ร้อยห้าสิบบาท เดี๋ยวมาดูพี่น้อง เยอะมากเลย นี่ครับไก่มาจากฟาร์มแท้ๆพี่น้องนี่ใครอยากได้ก็แวะเข้ามาเลยครับที่เอ่อเป็นฟาร์มเป็นฟาร์มย่อยครับอยู่ที่ตลาดห้วยขวางครับก็เราก็ชี้ตัวเอาเลยครับพี่น้องนี่ครับตามราคาแล้วก็จะมีเป็ดด้วยครับ นี่เป็นอาชีพที่อาชีพที่แบบ มาแรงแล้วก็แบบ อาชีพที่ยั่งยืนครับอาชีพนี้ครับเพราะว่าไก่นี่มันเป็นประเทศไทยนี่นิยมบริโภคกันนะพี่น้อง นิยมบริโภคกันนี่ครับ อ่าแล้วก็มีพี่พี่เขาทำอยู่ด้านบนครับนี่ครับ คือบ้านเมืองเรานิยมบริโภคไก่มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วก็เกษตรกรจะสังเกตว่าไป แถวบ้านนงบ้านนอกเราเนี่ยเกษตรกรเขาก็จะเลี้ยงไก่อ่า เลี้ยงไก่พื้นเมืองไว้ตามบ้านไว้กินไว้ขายเนี่ยครับนี่ครับโอ้โหดูเยอะมากครับพี่น้อง ก็ที่ตลาดห้วยขวางมีอยู่สองร้านครับนี่ตรงปากซอยครับ เออเนี่ยฝั่งร้านนู้นก็มีครับนี่ครับโอ้สวยๆครับ ใครสนใจ ช่วงนี้ครับช่วงวันหยุดยาวไม่ได้กลับบ้านนงบ้านนอกก็มาซื้อไปได้ครับไก่เอาไปทำกินเอาไปต้มเอาไปนึ่งเนี่ยครับได้ได้หลากหลายเมนูพี่น้องเนี่ยไก่ตัวผู้ไก่ตัวมีเป็ดก็มีครับเนี่ยเป็ด สวยๆเลยพี่น้องนี่ นี่ครับ ส่วนตรงตลาดห้วยขวางครับเวลาถ้าถ้าเราเข้ามาเลี้ยวซ้ายตลาดห้วยขวางถ้าเรามาจากสี่แยกห้วยขวางเลี้ยวซ้ายเข้ามาก็อยู่ตรงที่เขาขายผลไม้ครับ อ่าผลไม้ ไว้บูชาพระพิฆเนศครับอ่าเลี้ยวซ้ายเข้ามาเลี้ยวซ้ายเข้ามาก็จะเจอเลยครับมีสองร้านครับนี่เลือกซื้อเลือกหากันได้ครับนี่ครับพี่น้อง สวยครับอันนี้เป็ดกาบ พี่เป็ดนี่โลเท่าไหร่
เป็นร้อยสามสิบครับ
เป็ดร้อยสามสิบพี่น้องนี่เป็ดร้อยสามสิบต่อกิโลเราชี้ตัวเลยพี่น้องนี่ง่ายๆครับเนี่ยชี้ตัวแล้วพี่เขาก็จะ ทำให้ครับเนี่ย ก็เราก็จะได้ของสด สดแท้ๆเลยพี่น้องไม่ไม่ต้องวิ่งเข้าตลาดข้างในครับตลาดข้างในก็จะเป็นไก่ที่เขาทำ ทำไว้แล้วครับอันนี้เราให้พี่เขาทำสดๆได้เลยเนี่ย โอเคพี่น้องวันนี้อุชิตับก็เห็นอะไรดีๆก็จะมาถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องได้ดูกันเนาะก็ฝากกด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามด้วยวันนี้ขอลาไปก่อนครับโอ้โหนี่ครับ โอ้เยอะมากครับนี่ครับ